คุณรู้ไหมครับว่า ความกลัวส่วนใหญ่ในชีวิตเรา ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย แต่มันก็ทำให้เราหลบหนี หยุดฝัน และบางครั้งยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม เพราะเราติดกับดักที่ชื่อว่า ความกลัวที่สมองสร้างขึ้นมาเอง สมองจินตนาการอันตราย สมองไม่ได้มีหน้าที่แค่คิดครับ แต่มันมีหน้าที่คาดการณ์ และการคาดการณ์นี่แหละ ที่บางทีกลายเป็นกับดัก ยิ่งเคยเจอประสบการณ์แย่ๆ สมองยิ่งจำแล้วก็พยายามเล่าเรื่องซ้ำแบบนั้นอีก อย่าทำเลย เดี๋ยวจะพลาดอีก อย่าเสี่ยงเลย เดี๋ยวเขาจะว่าเอา ทั้งที่เราโตขึ้นแล้ว เขาคนนั้นก็อาจไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่ต้องรู้ทัน เราไม่จำเป็นต้องกำจัดความกลัว เพราะมันคือระบบป้องกันที่สมองสร้างขึ้นมา สิ่งที่เราต้องทำคือ รู้ว่าเมื่อไหร่ที่มันทำงานเกินเหตุ ความกลัวจะเริ่มมีพลังเมื่อคุณเผลอเชื่อมันทั้งหมด โดยไม่ตั้งคำถาม
เทคนิคเบื้องต้นในการรู้ทันความกลัว หยุด เท่ากับไม่ต้องรีบตัดสินตอนที่รู้สึกกลัว ฟัง เท่ากับรับรู้ความคิดนั้นแบบไม่ต้องเชื่อทันที ถาม เท่ากับ มันจริงไหม มันเกิดขึ้นแล้วหรือยัง แค่ สาม อย่างนี้จะช่วยให้คุณแยกออกได้ว่า อันไหนคือภัยจริง กับอันไหนคือเรื่องที่สมองแต่งเอง ความกลัวไม่ได้ผิด แต่ความกลัวที่เราไม่รู้ทัน มันจะควบคุมชีวิตเรา คุณไม่จำเป็นต้องหายกลัว แต่คุณสามารถอยู่กับมันอย่างเข้าใจได้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดติดตามไว้เลยนะครับ เพราะเราจะค่อยๆเข้าใจสมองไปด้วยกัน ช่องนี้คือ รู้ไว้ไม่โง่ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ